วันนี้
วันนี้มีการประกวดผลผลิตทางการเกษตรของดีถิ่นดงมูลนะคะ โดยการนำของท่าน
ครับ
พ่อเมืองของเราก็คือท่านจารุวัฒน์แก้วนายอำเภอหนองศรีนะคะ ซึ่งวันนี้มีการประกวดผลผลิตทางการเกษตร ไม่ว่าจะเป็น อ้อยโรงงานนะคะ แล้วก็มันสำปะหลังซึ่งก็จะมีสองประเภทก็คือ มันที่แป้งแล้วก็มันสวยงามนะคะ ก็จะมีฟักทองยักษ์แล้วก็มีกล้วยน้ำว้านะคะ ก็มีการ
ไป พาไปชมมาพาไปชมกล้วยครับ
ประกวด เชิญค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะตอนนี้ก็จะเป็นการ
ครับ
รับลงทะเบียนนะคะ
ครับ
รับลงทะเบียนของอ้อยโรงงานนะคะซึ่งปีนี้
ครับ นี่ ครับ
ได้รับความสนใจมากเลยนะคะ ซึ่งมีอ้อยจาก ทุกตำบลในอำเภอหนองศรีนะคะ
ครับ
ที่ส่งเข้าประกวด โดยการได้รับความร่วมมือจากทางเทศบาลทุก ๆ เทศบาลหรือว่าอบตของอำเภอหนองศรีนะคะ
ครับ
ให้ร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะเทศบาลของหนองศรีและคำก้าวเนาะหนองศรีของเราเนาะ
ครับ
ได้ส่งเข้ามาประกวดด้วยนะคะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
บ่ไม่บ่ออก